จากเรื่องราวของบอกข่าวเล่าแจ้งของจังหวัดอุบลราชธานีเราทีนี้เราไปที่ประเด็นร้อนครับ ประเด็นร้อนในวันนี้ก็คงจะเริ่มต้นจากข่าวดีเมื่อคืนนี้นะครับถ้าเผื่อใครที่ชมกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็โอ้โหได้รับความชื่นชมไม่เพียงแค่ว่าจาก คนไทยด้วยกันนะฮะแม้แต่ชาวต่างชาติก็ชื่นชม นักนักวอลเลย์บอลหญิงของทีมชาติไทยด้วย เพราะว่าเขาประทับใจคือตัวเล็กแต่ว่าตบเก่งครับนะฮะผู้หญิงไทยนี่ตบเก่งนะหมายถึงว่าตบวอลเลย์นะไม่ใช่ว่าตบสามีนะตบเก่งครับแล้วก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเล่นวอลเลย์บอลถ้าเผื่อดูฝั่งตรงข้ามนี่จะซีเรียสเอาจริงเอาจังต่อการเล่นกีฬานะฮะเป็นการแข่งขันเป็นอย่างมากแต่ นักวอลเลย์บอลหญิงไทยเรานี่หน้าตายิ้มแย้มนะฮะหัวเราะไปยิ้มไปเล่นไปครับมีความสุขในเกมครับยิ่งถ้าเผื่อสามารถทำเกมได้ตามที่ตัวเองคาดหวังก็ happy ครับเมื่อคืนนี้ก็โอ้โห ลุ้นเรียกว่าหัวใจ <laughs> หัวใจแทบหยุดเต้นครับ อ่าก็เลยขอเป็นประเด็นร้อนในเช้าของวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะรู้ข่าวแล้วนะครับแต่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับทีม วอลเลย์บอลหญิงชาติไทยเรานะครับที่สามารถคว้าชัยชนะทางด้านทีมชาติจีนได้นะครับ เรียกว่าเหมือน หนังดราม่าเลยนะครับเกมแรกเราชนะแบบสูสีเกมที่สองแพ้หลุดลุ่ยเกมที่สามแพ้หลุดลุ่ย เกมที่สี่คาดว่า <laughs> จะแพ้หลุดลุ่ยอีกครับแต่ว่าฮึกเรียกว่าฮึดนะฮะ สู้ขึ้นมาครับและก็ต้องชื่นชมโค้ชและก็ทางด้านทีมนะฮะที่ปรับกลยุทธ์สู้กับทางด้านจีนได้ เกมที่สี่นี้หันกลับมาเอาชนะได้ครับชนะแบบสูสีด้วย แล้วก็มาลุ้นเกมที่ห้าครับเกมที่ห้านี้ถ้าเผื่อใครทำสกอร์นะฮะถึงสิบห้าก่อน คนนั้นเป็นฝ่ายชนะครับปรากฏว่าเรานะฮะถึงสิบห้าก่อนครับเป็นฝ่ายชนะแล้วก็จะว่าเป็น ranking ของเรานะครับอยู่อันดับที่สิบกว่าส่วนจีนนั่นคือ ranking ใน ของ world ของเขาเรียกว่า world ranking นะครับอยู่ที่อันดับสองของโลกก็พูดง่ายๆว่าตอนนี้นะครับเราเองก็ ranking ก็ถูกปรับให้สูงขึ้นครับและก็ดูเหมือนว่าสื่อมวลชนของต่างประเทศจะให้ความสนใจต่อทีมชาติไทยของหญิงเรานะฮะเป็นอย่างมากครับอ่ะเราไปดูรายละเอียดทีนี้ครับ ผลของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเฉือนชนะจีนนะครับสามต่อสองเซตในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสองพันยี่สิบสองครับเก็บชัยชนะสามในสี่ของสัปดาห์แรกเป็นที่เรียบร้อยพูดง่ายๆว่าลงแข่งสี่ครั้งแพ้หนึ่งครั้งชนะไปสามครั้งครับและครั้งสุดท้ายนี้ถือว่ายิ่งกว่าหนังฮอลลีวูดนะครับพลิกมาชนะได้ในนาทีสุดท้ายนี่ถือว่าสุดยอดเลยครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง หรือว่า วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง นะครับนะครับ สัปดาห์แรกที่อังการาอารีนาประเทศตุรกีครับ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับที่ สิบห้า ของโลกซึ่ง สาม แมตช์ที่ผ่านมาชนะบัลแกเรีย และก็เซอร์เบีย และก็มาแพ้เบลเยียม แต่ว่าแพ้แบบสูสีมากนะครับ แพ้เบลเยียม เพราะว่าเราอาจจะตัวเล็กกว่าและก็เหนื่อยนะฮะ เพราะว่า ดูเหมือนว่าเราจะล้าเหมือนกับจีนนี่ จีนนี่ตอนแรกก็ทำท่าว่าจะล้าเหมือนกันแต่ว่ามีพลังฮึดขึ้นมานะครับ นัดล่าสุดนี้พบกับจีนอันดับสองของโลกที่ชนะมาสามแมตช์รวดครับ ของเราชนะสองแพ้หนึ่ง ของเขาชนะสามแมตช์รวด โดยชนะเนเธอร์แลนด์ตุรกีและก็อิตาลีด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งเซตทั้งหมดเลยครับ เรียกว่าโปรไฟล์ของจีนดีมากครับ แม้แต่โค้ชที่มานั่งบรรยายให้ช่องสามหนึ่งเองก็บอกว่าถ้าเผื่อเทียบโปรไฟล์แล้วจีน จีนนี่คือเก่งมากเลยครับ เราก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปชนะเขาเหมือนกันเขาพูดอะไรประมาณนั้นครับทำให้ผู้ฟังนี่ถอดใจแล้วนะครับ และจะมาแข่งกันทำไมเนี่ยนะครับ ส่วนสถิติเจอกันห้าครั้งหลังสุดครับ ไทยชนะเพียงแค่ครั้งเดียวครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้ครับวันที่วันอาทิตย์ที่ห้ามิถุนายนวอลเลย์บอลหญิงครับทีมชาติไทยลงสนามพบกับจีนเวลา ยี่สิบนาฬิกาครับนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภาพสักนิดหนึ่งนะฮะไปดูภาพสักนิดหนึ่ง นี่ครับ ดูแล้วก็มีความสุขนะฮะมีความสุขครับเซตแรกครับ จีนทำคะแนนนำออกไปก่อนครับแต่ว่าไทยก็ไล่มาแต้มต่อแต้มก่อนที่จะพลิกกลับมานำนะครับเจ็ดต่อหกหลังจากนั้นก็ผลัดกันทำคะแนนจนแต้มเท่ากันที่ สิบเจ็ดต่อสิบเจ็ด หลังจากนั้นทีมไทยก็นำขึ้นอีกครับ <coughs> ก่อนที่จีนจะมาไล่ทัน ยี่สิบสามต่อยี่สิบสาม แต่ว่าสุดท้ายทีมไทยก็สามารถปิดเซตแรกด้วยการชนะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ขึ้นนำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ ครับ มาถึงเซตที่สองครับจีนแก้เกมเสิร์ฟแล้วก็ตีหัวเสาครับทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่องนะครับจนกลับพลิกกลับมาเป็นฝ่ายชนะแล้วชนะแบบขาดลอยด้วยครับ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ทำให้จีนสามารถตีเสมอได้เอ่อตีเสมอได้ หนึ่งต่อหนึ่ง เซตครับมาถึงเซตที่สามครับตอนนี้จีนรู้ทางมวยแล้วตอนนี้ครับเรียกว่าตอนนี้กำลังฮึกเหิม ranking ก็ดีกว่าโปรไฟล์ก็ดีกว่าแข่งมาสามแมตช์ชนะรวดครับ มาเซตที่สามนี้จีนทำแต้มขึ้นนำช่วง ช่วงต้นครับก่อนที่ไทยเราเราจะไล่จี้ตามมาแต่พอถึงกลางเซตครับดูเหมือนว่าเราจะแผ่วครับจีนก็หนีห่างจนชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ พลิกขึ้นนำสองต่อหนึ่งครับ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ นี่ก็ถือว่าบอลเออโทษโทษทีฮะวอลเลย์บอลนี่ถือว่าห่างชั้นเลยครับ นะฮะ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ แต่พอมาถึงเซตที่สี่ครับ ตอนนี้จีนเองก็คงจะสบายใจแล้วนะครับ สองต่อหนึ่ง เซตแล้วไทยเราก็คงจะหมดแรงแล้วนะครับอาจจะถอดใจแล้วครับแต่ครับพอมาถึงเซตที่สี่ครับไทยออกนำก่อนเลยครับแล้วก็จีนก็ไล่มาเป็นสี่ต่อสี่หลังจากนั้นไทยก็ทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่องจนชนะไปที่อย่างสูสีครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ทำให้สามารถตีเสมอได้สองต่อสองครับพอเป็นอย่างนี้ก็ต้องไปแข่งกันในแมตช์สุดท้ายครับคือเซตที่ห้าครับ เซตที่ห้านี้ก็คือกติกาคือถ้าเผื่อใครทำสกอร์หรือว่าแต้มถึงสิบห้าก่อน คนนั้นเป็นฝ่ายชนะครับทีมนั้นเป็นฝ่ายชนะ ทีมชาติไทยเราก็ออกนำแล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างต่อเนื่องจนในที่สุดคว้าชัยชนะได้สิบห้าต่อสิบเอ็ดครับทำให้ทีมไทยเราชนะสามต่อสองเซตนะครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สิบสามต่อสิบห้าอ่ะสิบสามต่อยี่สิบห้า สิบสี่ต่อยี่สิบห้า แล้วก็ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และสิบห้าต่อสิบเอ็ด ก็ถือว่าเราสามารถเก็บชัยชนะได้ในสัปดาห์แรกลงสี่ครั้งชนะไปสามครั้งครับและที่น่าภาคภูมิใจคือชนะประเทศจีนด้วยครับนะฮะ ทำให้ทีมทำให้ทีมชาติไทยเราตอนนี้แรงกิ้งอันดับโลกก็เพิ่มขึ้นมาอีกสิบสามคะแนนนะครับรวมเป็นสองร้อยสี่คะแนนครับและก็สามารถแซงเกาหลีขึ้นมารั้งตอนนี้อยู่ที่อันดับที่สิบสี่ของโลกเรียบร้อยครับส่วนอันดับในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกครับนักตบของไทยเราก็เลื่อนขึ้นมาอยู่ที่อันดับหกครับปิดท้ายการแข่งขันสัปดาห์แรกไปอย่างสวยงามครับ นี่ก็ขอชื่นชมทีม ทั้งทีมนักกีฬานะครับทั้งทีมโค้ชและก็ที่สำคัญคือ การผสมผสานกันนะครับ และก็สื่อมวลชนนะครับผู้ชมในสนามนะครับเขามีการแพนกล้องนะฮะให้ดูสีหน้าของ <laughs> ผู้ชมในสนามนะ คือพูดง่ายว่าผู้ชมนี้เอียงข้างกระเทเล่ครับผู้ชมเลือกข้างครับเชียร์ทีมไทยครับนะครับเวลาที่ทีมไทยทำสกอร์ได้ก็ปรบมือนะครับแสดงความชื่นชมนะฮะแต่ว่าเวลาที่จีนทำ สกอร์ได้ทำแต้มได้นะครับคนดูก็หงอยครับ <laughs> เห็นชัดเลยว่าเชียร์ทีมไทยครับอย่างออกหน้าออกตานะ <laughs> แล้วก็ขณะเดียวกันนะฮะ เอ่อเขามีการตัดสินโดยการดูอย่างเช่นกรรมการชี้บอกว่าทางด้านจีนฟาวนะฮะไปแตะที่เน็ตครับแต่ว่านักกีฬาประท้วงว่าไม่ได้แตะนะครับ เขาก็มีการเอา วี ที อาร์ ครับกลับมาย้อนดูตกลงว่าไม่ได้แตะจริงๆเขาก็กลายเป็นว่าต้องเสิร์ฟใหม่ครับนะฮะต้องเล่นต้องเริ่มเซตใหม่แทนที่จะเสียแต้มนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีซึ่งตอนนี้ก็มีคนเรียกร้องนะครับอยากจะให้เอา วี ที อาร์ นี้นะครับมาใช้กับฟุตบอลครับทั้งฟุตบอลโลกแล้วก็ฟุตบอลลีกต่างๆนะครับเพื่อที่จะทำให้ มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเป็นการแก้ปัญหาเพราะว่าบางทีความดูแบบฉับไวของกรรมการก็อาจจะมีการใช้ดุลพินิจที่พลาดได้ครับ อ่ะนี่ก็ขอแสดงความชื่นชมกับทีมชาติไทยวอลเลย์บอลหญิงนะครับซึ่งคืนนี้นะครับก็จะเป็นทีม อายุ ยี่สิบสาม ปีของทีมช้างศึกของเราลงแข่งขันเหมือนกันอย่าลืมนะฮะไปเชียร์ด้วยครับแหมพอเห็นกีฬาชนะเราก็ภูมิใจนะสบายใจครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่แข่งขันแล้วเกิดมีอาการแม่วิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมนะครับก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากจังหวัดตราดนะครับสินค้าโอท็อประดับห้าดาวนะครับนี่คือสูตรต้นตำรับของประเทศไทยเลยนะครับ ที่ทำให้น้ำมันเหลืองนี้แพร่กระจายไปทั่วประเทศไทยมาจากน้ำมันเหลืองสมทวินอังกี้ตราต้นโพจังหวัดตราดนี่แหละครับซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อเป็นของฝากของต้อนก็สุดยอดโดยเฉพาะผู้สูงวัยถูกใจนักแลมีทั้งขวดใหญ่ขวดกลางและก็แบบโรออนบางคนนี่ติดหนักเลยนะครับถึงขนาดว่าเสียบคาดังไว้เลยครับเพราะว่าชอบมาก ถ้าเผื่อใครจะซื้อไปซื้อได้ที่ร้านคลังยานะครับตรงข้ามกับโรงแรมปทุมรัฐ ถนนชยางกูลและก็ฝั่งวารินก็เรืองทวีห้าแยกวารินครับ สำหรับผู้ที่ จะเกษียณอายุราชการนะครับก็อยากจะมาอยู่ที่ตัวเมืองอุบลเราเพราะว่าลูกหลานเรียนจบมีงานทำอยู่ที่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศก็เหลือเพียงแค่พ่อแม่สองตายายสองคนนะครับอยากอยู่อมอแมะพูดง่ายๆนะครับก็เลือกครับไปที่ทางด้านเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องรับประทานอาหารนะครับด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้าก็มีลานจอดรถถึงสองคันด้วยกันครับท่านสามารถที่จะไป เลือกซื้อได้เลยนะครับเป็นบ้านเดี่ยวคุณภาพวงกบประตูใช้ไม้แคนและก็ตอกเสาเข็มทุกหลังบ้านผมสองชั้นยังไม่ตอกเสาเข็มนะครับแต่ว่านี้ชั้นเดียวตอกเสาเข็ม แล้วก็ซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรีแปดรายการภายในโครงการมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพครับซื้อวันนี้จองวันนี้แถมแปดรายการไม่ว่าจะเป็นมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูดอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตติดตั้งขึ้นท่าน้ำอุ่นและก็ประปาไฟฟ้าพร้อมสับครับ อยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพระ ห่างจากปากซอยนี่ก็ประมาณขับรถไปนี่ประมาณ สองถึงสาม นาทีครับ เจริญทรัพย์ นะฮะ โมเดิร์นโครงการสองครับคุณเกตรับประกันคุณภาพ ส่วนหลังจากที่มีบ้านแล้วนะครับอยากจะมีรถนะครับตรงไปครับทางด้านอิซูซุตังปักภาคอีสานวารินชำราบเด็ดอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกนะครับซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน <coughs> Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power แรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันพลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงครับ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ในขณะที่ทางด้าน ตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ให้แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และก็เกียร์ออโต้ หก สปีด ให้คุณเลือก มีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะแคบสี่ประตูนะครับกระบะแคบและก็กระบะสี่ประตูรวมทั้งกระบะสี่ประตูยกสูงที่เราเรียกว่ารุ่น Highlander ครับแล้วก็รถออฟโรดก็คือ V-Cross แล้วก็รวมไปถึงรถอเนกประสงค์ Mu X ครับ ที่โชว์อยู่ในขณะนี้ครับ ตัวภายนอกนี่ออกแบบได้อย่างงดงามครับประหนึ่งว่าเป็นรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ แต่ว่าภายในเองก็หรูหราครับประหนึ่งว่าเป็นรถเก๋งซีดาน แต่นี่คือรถอเนกประสงค์รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งครับ เบาะนี่คูณแม็กซ์เลยนะครับ แล้วก็มีกล้องนำทางเป็นระบบ เอ ดี เอ เอส ครับ แล้วล่าสุดนี้เขามีการปรับโฉมอีกครั้งหนึ่งเมื่อปี หกสี่ ที่ผ่านมา เขาเรียกว่าเป็น Minor Change ครับ กระจังหน้าปรับใหม่ครับ เพิ่มสีเทาด้วย แล้วก็ล้อแม็กก็ลายใหม่ครับ ท่านไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ทางสาขาวาริน เดชอุดมน้ำยืน และก็บุญทริกนะครับ มั่นใจสบายใจครับ กับเรื่องราวของทางด้านอิซูซุตามปักภาคอีสาน